ถ้าผมบอกคุณว่าผู้ชายจำนวนมากหลังอายุ 50 ไม่ได้เริ่มแก่เพราะอายุ แต่เริ่มอ่อนลง เพราะร่างกายส่งสัญญาณบางอย่างที่เขาไม่เคยใส่ใจ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ชายไทยธรรมดาคนหนึ่งตื่นตี 5ไปตลาด กลับมากินกาแฟ นั่งดูข่าว แล้วก็รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าก่อน กลางคืนต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น นอนหลับไม่เต็มอิ่ม ตอนอยู่กับภรรยาก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนเมื่อก่อน ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะร่างกายไม่ตอบสนองเหมือนเดิม เขาเริ่มสงสัยในใจเงียบๆว่า นี่เรากำลังหมดพลังความเป็นลูกผู้ชายไปทีละนิดหรือเปล่า ต่อมลูกหมาก ฮอร์โมน การไหลเวียนเลือด คำพวกนี้อาจฟังดูไกลตัว แต่ความจริงมันกำลังมีผลกับชีวิตประจำวันของคุณ ตั้งแต่การปัสสาวะตอนกลางคืน ไปจนถึงพลังใจและศักดิ์ศรีในฐานะหัวหน้าครอบครัว วันนี้ผมอยากชวนคุณมองเรื่องเหล่านี้อย่างเข้าใจ ไม่ตื่นตระหนก ไม่โทษตัวเอง และไม่หลอกตัวเอง เพื่อค่อยๆเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายผู้ชายหลัง 50 และเราจะดูแลมันอย่างเหมาะสมได้อย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้ เราจะเริ่มกันที่เรื่องสำคัญที่สุดในตอนแรก ต่อมลูกหมากและศัตรูเงียบที่ผู้ชายหลายคนมองไม่เห็น ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ลึกใต้กระเพาะปัสสาวะ แต่บทบาทของมันกลับยิ่งใหญ่อย่างเงียบๆ โดยเฉพาะในผู้ชายหลังอายุ 50 เมื่อมันค่อยๆ โตขึ้นตามวัย มันก็เริ่มทำหน้าที่เหมือนคีมบีบท่อน้ำที่ค่อยๆ หนีบทางเดินปัสสาวะให้แคบลง น้ำที่เคยไหลแรงก็ไหลอ่อน ต้องเบ่ง ต้องรอ ต้องลุกกลางดึกบ่อยขึ้น หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์นั่งสมาธิอยู่ในวัด กำลังสงบใจแต่ต้องลุกออกไปเข้าห้องน้ำกลางคัน ความสงบก็ขาดตอน หรือบางคืนตั้งใจจะนอนยาวให้ร่างกายได้พักเต็มที่ แต่กลับต้องตื่นขึ้นมาหลายรอบจนเช้ารู้สึกเพลีย ไม่สดชื่น เหมือนไม่ได้พักจริงๆ ในชีวิตประจำวันของผู้ชายไทย ยังมีปัจจัยเล็กๆ ที่เรามองข้าม เช่น การนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนตอนเย็น อาหารรสเค็มจัด เผ็ดจัด น้ำปลา พริก น้ำพริก สิ่งเหล่านี้ล้วนกระตุ้นให้ร่างกายกักน้ำ เพิ่มการอักเสบ และทำให้ต่อมลูกหมากบวมง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อท่อทางเดินปัสสาวะถูกบีบ การไหลเวียนของเลือดบริเวณเชิงกรานก็ถูกรบกวนไปพร้อมกัน เลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญได้น้อยลง สิ่งที่ตามมาคือการแข็งตัวที่ไม่เต็มที่ ความอึดที่ลดลง และความมั่นใจที่ค่อยๆ หายไป ทั้งหมดนี้มักเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอายุ ทั้งที่ความจริงมันคือสัญญาณของระบบที่เริ่มติดขัด เหมือนท่อน้ำเก่าที่มีตะกรันเกาะอยู่ภายใน ที่สำคัญคือต่อมลูกหมากโตในระยะแรก มักไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่มีสัญญาณรุนแรง จึงทำให้ผู้ชายจำนวนมากปล่อยผ่าน คิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย แต่ความเงียบนี่เองคือความน่ากังวล เพราะเมื่อไม่มีอาการเตือนชัดเจน เรามักไม่ใส่ใจดูแล จนกระทั่งปัญหาส่งผลต่อการนอน การใช้ชีวิตและความเป็นตัวของตัวเอง บทเรียนสำคัญสำหรับผู้ชายวัยนี้คือ การเข้าใจว่าการตื่นปัสสาวะกลางคืน ปัสสาวะอ่อน ต้องรอ หรือรู้สึกไม่มั่นใจทางเพศ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆของอายุ แต่เป็นสัญญาณว่าระบบภายในกำลังขอความช่วยเหลือ เมื่อเราเริ่มมองมันอย่างเข้าใจ ไม่ตื่นตระหนกและไม่ละเลย เราจะเห็นว่าการดูแลต่อมลูกหมากตั้งแต่วันนี้ คือการดูแลคุณภาพชีวิต ความมั่นใจ และศักดิ์ศรีของผู้ชายในวันข้างหน้า และจากจุดนี้เอง เราจะไปทำความเข้าใจต่อว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ค่อยๆ ดับพลังชายไปพร้อมกันคืออะไร นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนและไฟภายในที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรน ในส่วนถัดไป หลังอายุ 50 ฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนจะค่อยๆ ลดลงอย่างเงียบๆ ไม่ได้หายไปในทันทีเหมือนหลอดไฟขาด แต่เหมือนเครื่องยนต์รถกระบะที่เราใช้มาทั้งชีวิต ยังสตาร์ทติดยังขับได้ แต่แรงไม่เหมือนเดิม รอบไม่จัดเหมือนก่อน เราเหยียบคันเร่งเท่าเดิม แต่รถไม่พุ่งเหมือนเก่า ไม่ใช่เพราะเครื่องพัง แต่เพราะน้ำมันเริ่มไม่ดี ไส้กรองเริ่มตัน และการดูแลไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆ ชีวิตประจำวันของผู้ชายไทยหลายคน ก็เป็นแบบนั้น ตอนเช้ายังไปตลาดได้ ยังไปวัดได้ แต่พอกลับมานั่งพักก็รู้สึกหมดแรงง่าย ตอนเย็นเคยนั่งสวดมนต์หรือนั่งฟังพระเทศน์ได้ยาวๆ เดี๋ยวนี้กลับง่วง หลับพลิ้มทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พุงที่ค่อยๆยื่นออกมาเพราะเบียร์เย็นๆ กับเพื่อนหลังเลิกงาน หรือกับแกล้มรสจัดเค็มมันที่กินมานานหลายปี กลายเป็นภาระให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว ไขมันที่สะสมรอบเอวไม่ได้แค่ทำให้กางเกงคับ แต่ยังทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงเร็วขึ้น หลอดเลือดทำงานหนักขึ้น และพลังงานในตัวลดลงไปพร้อมกัน บางคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยกระตือรือร้นเหมือนเดิม ไม่อยากเดินทางไกล ไม่ค่อยอยากวางแผนท่องเที่ยวกับภรรยา ทั้งที่ใจยังอยากไป แต่ร่างกายเหมือนจะบอกว่าเหนื่อยง่ายกว่าสมัยก่อน อาการแบบนี้คุณเคยสังเกตตัวเองบ้างไหม หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมไฟในตัวที่เคยแรงกลับค่อยๆ มอดลงโดยไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจน ความจริงแล้วเทสโทสเตอโรนไม่ได้ทำหน้าที่แค่เรื่องความต้องการทางเพศ แต่มันคือฮอร์โมนที่หล่อเลี้ยงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความทนทานของหัวใจ ความมั่นคงของอารมณ์ และความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เมื่อมันลดลง ผู้ชายจะไม่เพียงแต่อ่อนแรงทางกาย แต่ยังรู้สึกว่าความมั่นใจและความกล้าก็ลดลงตามไปด้วย และถ้ามองลึกลงไป ระบบในร่างกายก็เชื่อมโยงกันเหมือนเฟือง3ตัวที่หมุนประสานกัน ต่อมลูกหมากที่เริ่มโตขึ้นทำให้การไหลเวียนเลือดติดขัด หลอดเลือดที่ไม่ยืดหยุ่นทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญได้น้อยลง ฮอร์โมนที่ลดลงก็ยิ่งทำให้กลไกทั้งหมดทำงานช้าลง เมื่อเฟืองตัวหนึ่งฝืด อีก2ตัวก็ฝืดตามไปด้วย จนสุดท้ายผู้ชายรู้สึกว่าทั้งพลังทั้งความอึดและทั้งความมั่นใจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ข่าวดีคือ เครื่องยนต์นี้ยังไม่พัง เพียงแค่ต้องการการดูแลที่เหมาะสม การพักผ่อนที่เพียงพอ การลดภาระจากเบียร์และอาหารเค็มมัน การขยับร่างกายให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น และการเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น เมื่อเราเริ่มมองฮอร์โมนไม่ใช่ศัตรูของวัย แต่เป็นสัญญาณที่บอกให้เราปรับจังหวะชีวิต เราจะค่อยๆรู้สึกว่าไฟในตัวยังไม่ดับ เพียงแค่ต้องเติมเชื้อเพลิงให้ถูกวิธี และเมื่อฮอร์โมน ต่อมลูกหมาก และหลอดเลือด เริ่มทำงานประสานกันดีขึ้น เรื่องของพลัง ความอึด และความมั่นใจ ก็จะพาเราไปเห็นภาพชัดขึ้น ว่าทำไมการไหลเวียนของเลือดจึงเป็นกุญแจสำคัญที่เราควรทำความเข้าใจต่อไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อพูดถึงพลังของผู้ชายหลังอายุ 60 หลายคนจะนึกถึงฮอร์โมนหรืออายุเป็นอันดับแรก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตัวแปรที่เงียบที่สุดและทรงพลังที่สุดคือ การไหลเวียนของเลือด ถ้าเลือดเดินดี ทุกระบบจะตื่น ถ้าเลือดเดินช้า ทุกอย่างก็เหมือนถูกลดความแรงลง เหมือนท่อน้ำในบ้านที่ใช้งานมานาน ด้านในค่อยๆมีคราบตะกรันเกาะ ผิวท่อไม่เรียบ น้ำที่เคยไหลแรงก็เริ่มไหลอ่อน ฝักบัวที่เคยพุ่งแรงก็กลายเป็นแค่สายน้ำบางๆ ต้องเปิดนานขึ้น กดแรงขึ้น แต่ก็ไม่เหมือนเดิม ร่างกายผู้ชายก็เช่นกัน เมื่อหลอดเลือดเริ่มแข็งตัวจากการกินเค็มจัด น้ำปลา ของทอด น้ำมันสะสม การนั่งนานๆ จิบกาแฟ ดูข่าว เครียดกับเรื่องบ้านเรื่องเมือง เลือดก็ไหลไม่คล่อง พลังที่ควรจะส่งไปเลี้ยงหัวใจ สมอง และอวัยวะสำคัญก็ไปได้ไม่เต็มที่ โดยเฉพาะบริเวณเชิงกรานที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวและความอึด เมื่อทางเดินแคบลง ไฟในตัวก็เหมือนจะลุกได้ไม่เต็มเปลว คุณเคยรู้สึกไหมว่าร่างกายอุ่นช้าลง เหนื่อยง่ายขึ้น หรือการตอบสนองไม่ไหวเหมือนเดิม ทั้งที่ใจก็ยังอยาก โมเลกุลเล็กๆ ตัวหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากในเรื่องนี้คือไนตริกออกไซด์มันทำหน้าที่เหมือนสัญญาณไฟเขียวบนถนนหลวง บอกให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ขยายตัว เปิดช่องให้เลือดไหลได้กว้างขึ้น เหมือนทางด่วนที่เพิ่มเลนอะรถก็วิ่งได้ลื่นไม่ติดขัด เมื่อเลือดไหลสะดวกความอุ่น ความแน่น และความทนทาน ก็กลับมาง่ายขึ้น แต่ถ้าทางด่วนยังแคบ รถติด ไฟเขียวก็มาช้า ทุกอย่างก็ชะลอตัว วิถีชีวิตของผู้ชายไทยมีหลายอย่างที่ช่วยหรือขัดขวางระบบนี้ได้พร้อมกัน การเดินรอบวัดตอนเช้า การยืดตัว สูดลมหายใจลึกๆ ให้ปอดขยายเต็มที่ การดื่มน้ำให้เพียงพอ ล้วนช่วยให้เลือดไหลดีขึ้น เหมือนการล้างท่อให้สะอาด ในทางกลับกัน การนั่งนาน ไม่ขยับตัว กินเค็มจัด ดื่มน้ำน้อย ก็เหมือนเติมตะกรันเข้าไปทุกวัน ทีละนิดจนไม่รู้ตัว แล้วพอถึงวันที่น้ำไหลไม่แรงเหมือนเก่า เราก็คิดว่าเป็นเพราะอายุ ทั้งที่จริงคือระบบไหลเวียนกำลังขอการดูแล อาการแบบนี้ คุณสังเกตตัวเองบ้างหรือเปล่าว่ามือเท้าเย็นง่าย เหนื่อย เร็ว หรือความอึดลดลงกว่าก่อน การเข้าใจว่าเลือดคือผู้ส่งพลังไปทุกจุดทำให้เราเริ่มมองสุขภาพผู้ชายในภาพรวม ไม่แยกเป็นเรื่องฮอร์โมนหรืออวัยวะเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการทำให้ทางเดินพลังงานในร่างกายโล่ง สะอาด และยืดหยุ่น เมื่อเลือดเดิน ไฟก็มีโอกาสลุกเต็มที่ และจากพื้นฐานการไหลเวียนนี้เอง เราจะค่อยๆไปดูต่อว่า อาหารและสิ่งที่อยู่ในครัวของเราจะช่วยเปิดทางและเลี้ยงระบบนี้ให้ทำงานดีขึ้นได้อย่างไรในส่วนถัดไป เมื่อเราพูดถึงการดูแลต่อมลูกหมาก ฮอร์โมน และการไหลเวียนเลือด หลายคนอาจนึกถึงยา โรงพยาบาล หรือการรักษาที่ซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว แหล่งพลังที่ใกล้ตัวที่สุดกลับอยู่ในครัวของเราทุกวัน อาหารไทยหลายอย่างทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยเงียบๆ ของร่างกาย โดยที่เราไม่เคยให้เครดิตมัน หัวบีทรูทสีแดงเข้ม ที่บางคนมองว่าเป็นแค่ผักสำหรับคนรักสุขภาพ แท้จริงแล้วเปรียบเหมือนปั๊มน้ำชั้นดี ช่วยเพิ่มแรงดันให้เลือดไหลไปได้ไกลและแรงขึ้น พริกที่เราใส่ในส้มตำหรือน้ำพริกทำหน้าที่เหมือนมือที่ค่อยๆ หมุนเปิดวาล์วทำให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดจึงผ่านได้คล่อง ส่วนทับทิมรสหวานอมเปรี้ยวที่หลายคนคิดว่าเป็นเครื่องดื่มของผู้หญิง กลับเป็นเหมือนสารเคลือบผิวท่อ ปกป้องผนังหลอดเลือดไม่ให้แข็ง หรือเป็นสนิมง่ายๆ เมื่อ 3 อย่างนี้ทำงานร่วมกัน ระบบไหลเวียนก็เหมือนได้รับการล้าง ทำความสะอาดและเสริมแรงไปพร้อมกัน นอกจากนี้กระเทียมที่อยู่ในครัวแทบทุกบ้านก็ช่วยให้เลือดไหลดีขึ้น ลดการเกาะตัวของไขมันในหลอดเลือด ส่วนปลาทะเลอย่างปลาทู ปลาซาบะ หรือปลาทูทอดที่คนไทยคุ้นเคย ถ้ากินในปริมาณเหมาะสมและไม่ทอดน้ำมันซ้ำ ก็เป็นแหล่งไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบและบำรุงหัวใจ เมื่อหัวใจทำงานดี เลือดก็ส่งพลังไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนได้สม่ำเสมอ รวมถึงบริเวณที่เกี่ยวข้องกับความอึดและความแข็งแรงของผู้ชายด้วย วิธีการกินของเราก็มีทั้งด้านที่ช่วยและด้านที่ถ่วง น้ำแกงรสเปรี้ยวอย่างต้มยำหรือแกงส้ม ให้ความสดชื่นและช่วยกระตุ้นการไหลเวียน แต่ถ้าเค็มจัดเกินไปก็เพิ่มภาระให้หลอดเลือด ส้มตำและน้ำพริกให้พลังจากพริกและผัก แต่ถ้าใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า และเกลือมากเกิน ก็ทำให้ร่างกายกักน้ำ ความดันสูง และต่อมลูกหมากบวมง่ายขึ้น การรู้จักเลือก รู้จักปรับรส ไม่จำเป็นต้องงดของอร่อย แต่กินอย่างเข้าใจ จะช่วยให้ครัวกลายเป็นแหล่งฟื้นพลัง ไม่ใช่แหล่งซ้ำเติมโรค สำหรับผู้ชายที่มีความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจยิ่งต้องใส่ใจเรื่องปริมาณเกลือ น้ำมัน และความเผ็ดร้อนเป็นพิเศษ เพราะแม้ของดีถ้ารับมากเกินไปก็อาจกลายเป็นภาระได้ คุณเคยลองสังเกตไหมว่า ในวันที่กินเค็มจัด ดื่มน้ำน้อย ร่างกายจะอืด เหนื่อย และปัสสาวะไม่คล่องกว่าวันที่กินเบาๆ หรือไม่ และคุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อได้เดินหลังอาหาร หายใจลึกๆ ร่างกายจะอบอุ่น เลือดสูบฉีดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การดูแลสุขภาพผู้ชายหลัง 60 จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องเริ่มจากสิ่งแพงหรือยาก เพียงเริ่มจากการมองจานอาหารของเราให้เป็นเหมือนชุดเครื่องมือที่ช่วยเปิดทางให้เลือดไหลดี รักษาฮอร์โมนให้ทำงานสมดุล และดูแลต่อมลูกหมากอย่างอ่อนโยน และเมื่อพื้นฐานจากครัวเริ่มช่วยฟื้นระบบภายในได้แล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการมองกลับมาที่หัวใจของผู้ชาย นั่นคือความรู้สึกมีคุณค่าและศักดิ์ศรี ซึ่งเราจะค่อยๆ พูดถึงกันต่อในส่วนถัดไปอย่างอบอุ่นและเข้าใจ เมื่อพูดถึงผู้ชายหลังอายุ 60 เรื่องที่อยู่ลึกกว่ากล้ามเนื้อ ฮอร์โมน หรือการแข็งตัวก็คือศักดิสาย ความรู้สึกว่าตนเองยังยืนอยู่ได้ ยังเป็นที่พึ่ง ยังมีคุณค่าในสายตาคนที่รัก ภาพของชายวัย 65 ปี ที่จูงมือภรรยาเดินเข้าวัดในเช้าวันพระ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่เหนื่อยหอบ ไม่ต้องแอบกังวลว่าจะปวดปัสสาวะกลางทาง เป็นภาพเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลัง เพราะมันสะท้อนว่าร่างกายยังพอให้เขาใช้ชีวิตอย่างมั่นคง หลับได้ทั้งคืนโดยไม่ต้องลุกเข้าออกห้องน้ำหลายรอบ ตื่นเช้ามาด้วยความสด ไม่ใช่ด้วยความอ่อนล้าและหงุดหงิด สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่สำหรับผู้ชาย มันคือรากฐานของความมั่นใจ และความมั่นใจนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศอย่างเดียว แต่มันคือความรู้สึกว่าเรายังเป็นผู้ชายคนเดิมที่ดูแลตัวเองและดูแลคนอื่นได้ในสังคมไทย ผู้ชายจำนวนมากเติบโตมากับความเชื่อว่าไม่ควรแสดงความอ่อนแอ ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน ไม่อยากให้ภรรยาต้องเป็นห่วง และที่สำคัญไม่อยากเสียหน้า ความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จึงมักถูกเก็บไว้เงียบๆ ไม่พูด ไม่บ่น แต่แบกรับไว้คนเดียว ทั้งอาการเหนื่อยง่าย สมรรถภาพลดลง หรือความกังวลเล็กๆ ที่ค่อยๆ สะสม คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งร่างกายไม่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่อยากเอ่ยปากบอกใคร เพราะกลัวถูกมองว่าแก่ หรือกลัวว่าคนรอบข้างจะคิดว่าเราหมดสภาพแล้ว ความจริงแล้วการยอมรับการเปลี่ยนแปลงและหันมาดูแลตัวเอง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง และครอบครัว การมีพลัง พอจะพาภรรยาไปเดินเล่น พอจะอุ้มหลาน พอจะนั่งคุยโดยไม่ง่วง ไม่หงุดหงิด และยังรู้สึกอบอุ่นในใจว่ายังมีบทบาทในบ้าน นั่นแหละคือความหมายของศักดิศรีในวัยนี้ ไม่ใช่การย้อนกลับไปเป็นหนุ่ม 30 แต่เป็นการรักษาความแข็งแรงในแบบที่เหมาะกับวัย เพื่อให้ยังยืนอยู่เคียงข้างคนที่รักได้อย่างสง่างาม ลองถามตัวเองดูว่าอีก 10 ปีข้างหน้า คุณอยากตื่นเช้ามาด้วยร่างกายแบบไหน อยากลุกขึ้นมาอย่างมั่นคง หรืออยากเริ่มวันด้วยความกังวลและอ่อนแรง การดูแลวันนี้จึงไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อให้วันข้างหน้ายังเต็มไปด้วยคุณค่า และจากความเข้าใจเรื่องศักดิลีและพลังภายในนี้ เราจะค่อยๆ พาไปสู่บทสรุปว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไร ให้ยังเป็นเสาหลักของครอบครัวได้อย่างยาวนานในช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้ เมื่อมองย้อนกลับมาทั้งหมดที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมาก ฮอร์โมน หรือการไหลเวียนของเลือด ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันเหมือนเสาหลัก3ต้นที่ค้ำจุนร่างกายของผู้ชายวัย 60 ขึ้นไป ถ้าเสาต้นหนึ่งเริ่มอ่อน อีก2ต้นก็รับน้ำหนักมากขึ้น และสุดท้ายทั้งระบบก็จะสั่นคลอน เสาหลักแรกคือทางเดินปัสสาวะ และต่อมลูกหมากที่ควรโล่ง ไม่บวม ไม่กดทับ เสาหลักที่2คือฮอร์โมนเพศชาย ที่แม้จะลดลงตามวัย แต่ยังต้องอยู่ในระดับที่พอให้เรามีพลัง ความกระตือรือร้น และความมั่นใจ เสาหลักที่ 3 คือการไหลเวียนของเลือดที่ต้องเดินสะดวกเหมือนถนนที่เปิดโล่ง เพื่อส่งออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย เมื่อทั้ง 3 ทำงานประสานกัน ชีวิตประจำวันก็จะเบาขึ้น การตื่นนอนตอนเช้าจะไม่ใช่เรื่องทรมาน การเดินจะไม่ใช่ภาระ และการอยู่กับคนที่รักจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นมากกว่าความกังวล สิ่งที่สำคัญคือการดูแลไม่ได้เริ่มจากสิ่งใหญ่โตหรือยาวิเศษ แต่เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้จริงในทุกวัน การเดินช้าๆ ตอนเช้ารอบบ้านหรือรอบวัดเพื่อให้เลือดสูบฉีด การลดความเค็มในอาหารแม้เพียงเล็กน้อย การนอนให้พอก่อน 4 ทุ่มเพื่อให้ฮอร์โมนได้ฟื้นตัว และการดื่มน้ำให้สม่ำเสมอเพื่อช่วยระบบไหลเวียน สิ่งเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่เมื่อทำต่อเนื่อง มันจะค่อยๆ ปลุกระบบภายในให้ตื่นขึ้น เหมือนการค่อยๆ อุ่นเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางไกล คุณเคยสังเกตไหมว่าในวันที่ได้นอนพอ เดินบ้าง กินไม่เค็มจัด ร่างกายจะรู้สึกเบา และใจจะสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือในคืนที่ไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อย ความสดชื่นในเช้าวันถัดไป แตกต่างจากเดิมแค่ไหน นี่ไม่ใช่เรื่องของการดื่มแก้วเดียว แล้วทุกอย่างหายวับไป แต่เป็นการปลุกทั้งระบบให้กลับมาทำงานประสานกันอีกครั้ง อย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อร่างกายเริ่มตอบสนอง ความมั่นใจก็จะกลับมา ความอบอุ่นในครอบครัวก็จะชัดขึ้น เพราะผู้ชายที่ดูแลตัวเองได้ ย่อมมีพลังพอจะดูแลคนอื่นต่อไป และในวันข้างหน้า เมื่อคุณจับมือภรรยาเดินไปทำบุญ หรือยิ้มให้หลานในเช้าวันใหม่ คุณจะรู้สึกได้ว่าการเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้ตัวเองและคนที่คุณรัก เพื่อให้ยังคงยืนเป็นเสาหลักของบ้านได้อย่างมั่นคงและสง่างามต่อไปในทุกวันข้างหน้า